ใช่มึง
น้องๆดูนี่ดูนี่
อะไรอะ
มิดแกงหีเปียก
อะไรเปียก
มันแบบว่ามันใจหยาแหยงเปียกเลย
ไอ้ใช่ ไอ้
ฮะ
ชัดมากนะ
มึงไอ้ไอ้
แม่ทำอะไรเนี่ย
อะ
ไปทำอะไร
กูด่าแม่มัน
ด่าแม่แล้วทำไมต้องทำมืองี้ด้วย
ก็แม่มันชื่ออีหยิบไง กูด่ามัน ไอ้ชัย มึงทำกับกูมันมากเกินไปแล้วนะ ฮะทำไมมึงทำกับกูอย่างนี้ ฮะกูเป็นเมียมึงแล้วเนี่ย กูอายลูกอายเต้าทำไมมึงทำกับกูแบบนี้โอ้ มึงไม่รักกูแล้วใช่ไหม ก็ได้มึงกับกูเนี่ยเลิกกัน กูจะไม่ทนแล้ว
อยากเลิกเหรอ
กูเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
ถ้าอยากเลิก
ก็เลิกไป
ไปนั่ง
ไอ้ไม่ง้อกูเลย
ทำท่าไปนั่งกับพ่อลูก
นั่ง
แต่ที่จะมีเยื่อใยกับกูไม่ง้อกูเลย ไอ้ผัวเฮงซวย ทำไมมึงทำกับกูแบบนี้ไอ้ชาย
นั่งนี่นั่งกับพ่อ
ที่กูพูดไปอ่ะ กูไม่ได้ตั้งใจ ไอ้ชาย มึงไม่สนใจกูเลยเหรอ กูจะเลิกกับมึงแล้วนะ มึงไม่คิดจะง้อกูเลยไงเรา อ้าว
หนูอยู่กับแม่
แก่กว่าน้อง
จริงเหรอลูก
หนูรักแม่หนูอยู่กับแม่
โอ้ย แม่ถามจริงๆเลยนะ
กินข้าวสิ
ตอนนี้แม่เลิกกับพ่อมึงแล้วเลิกชัย หนูจะไปอยู่กับแม่จริงๆไหม
หนูรักแม่หนูไปกับแม่
อ้าวดีมากเก่งมากลูก เดี๋ยวเดี๋ยวถามหน่อยอีหนู
ถามเลยถามเลย
ค่ะคุณแม่
ไปอยู่กับแม่ไหมลูกแม่เลิกกับพ่อมึงแล้วเนี่ย
ไม่ค่ะ
ฮะ
อยู่กับคุณพ่อค่ะ
ทำไมอะลูก
อืมไม่เอาดีกว่าค่ะ
อยู่กับแม่แล้วมันยังไง
อยู่กับคุณแม่แล้วมันยังไง มัน
มันเปียก
เอ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวอะไรเปียก
ก็ล้มมันไม่เปียกไงล่ะ
ไอ้นี่ดิ
คุยดีเว้ย
ยุ่งเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวนี้ตยาติดนิสัยคุณแม่มาค่ะ
โอ้ยจะไปอยู่อะไรกับพ่อมึงล่ะฮะพ่อมึงไม่มีน้ำยาหรอกอุ้ยรู้ไหมเนี่ยแม่เนี่ยไม่อยากมีมันหรอก
เออ จริงปะเนี่ย
เออนี่นี่สู้กูไม่มีผัวแน่เดี๋ยวไปยืนเนี่ยสิบล้อเนี่ยเฉี่ยวไปเฉี่ยวมาเพื่อนจะตาย
เฮ้ยสุดยอด
ไม่อยู่หรอกไอ้ผัวเองซวยแบบเนี้ยตายวันวันไม่ค่อยจะอยู่บ้านหรอกอุ้ยว่ากูอย่างนั้นว่าคนนี้ใหม่ๆอะแม่เนาะโอ้โห รักกูอย่างนั้นรักกูนี้น้ำต้มผักยังว่าหวานเดี๋ยวนี้เป็นไงล่ะโอ้โห ขนาดมาม่ากูทำให้มันยังบอกว่า ทุเรศไม่อร่อย สัญญาณ ไอ้ชัย เฮ้ย มึงจะไม่ง้อกูหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรนะลูกอยู่กับพ่อลูก
ไอ้ชาย ไม่ขอกูด้วย ไปเถอะลูกไปกับแม่
ไปไหนแม่
ในเมื่อมันไม่ง้อแม่มึงจำไปเลยนะไอ้ชัยมึงได้ยินกูพูดไหม มึงเนี่ยทำผิดกฎสามข้อกูจะนำความเรื่องนี้ไปทูลต่อพระเจ้าอา มึงกับกูก็จะได้เห็นดีกัน เฮ้ยไปแล้ว
ข้อสามข้ออะไรอะพ่อ
ไม่มีอะไรหรอกลูกก็มอง
พ่อจะเป็นไรไหมเนี่ย
ไม่เป็นไรลูก โอ้ลูกเอ๋ย องค์ชาติ ต้องถือโอกาสอดทน เมื่อเราเกิดมา เป็นคน สักวันกุศล ต้องส่ง
ลูกเกิดมาเสียงที เกิดมาไม่มีใครรัก หวังพึ่งแม่ เป็นรัก เขาก็ไม่รัก ไม่รอง แม่คนอื่นรักลูกหรือรัก แต่แม่หนูทำได้ลง
ไม่เป็นไรนะลูกนะ ธงชาติ อยู่กับ ป้านะลูกนะ น้อง
น้องน้อง
น้องจ้ะ
แต่งตัวอะไรให้เรียบร้อยกินข้าวกินปลาให้เรียบร้อยนะลูกนะธงชาติ
พ่อดูแลตัวเองดีๆนะ
พ่อจะรีบกลับมา ครับลูกก็มองดูน้องด้วยนะลูกนะ
ครับ
พ่อจะรีบมาลูก
ได้ครับ
ติดตามรับชม